สวัสดีบรรยากาศช่วงเช้าครับ เช้านี้มีงัวแม่ลูกหนึ่งโคมครับ สดเป็นสดครับ นี่คืองัวลูกแรกเด้อ ลูกประมาณ 3-4 เดือนครับ แม่สูง 135 ครับพี่น้องครับ นมสี่เต้า กีบเล็บข้อเท้างามดีครับ แม่ลูกโคมนี่สุดยอดครับ ลูกเพิ่นนี่หนาอีหลีครับพี่น้องครับ หนาอีหลีครับ เปิดไว้ 24 24,000 เท่านั้นครับ ราคางัวช่วงนี้ก็กำลังขยับขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวเก็บเข้าคอกเข้าหลักไว้ครับ นี่ 24,000 งัวลูกแรก สดแฮง เปลี่ยนเคราให้เรียบร้อย แม่นมสี่เต้าครับ เล็บก็งามอยู่ครับ ปกติดี ถือว่าธรรมดาอยู่ แม่อยากหยอด ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย เพราะว่าลูกเพิ่นต้าวนมหลาย ลูกต้าวนมแฮงครับ ให้ลูกหนาดีครับแม่นี่ โครงสร้างยาวดี เพี้ยนเอาอีก เพี้ยนเอาอีกจักหน่อยครับ เพราะว่าลูกเพิ่นหนาหลาย 24,000 24,000 ครับ โอ้ งัวฮ้องครับ เว้าหยังก็บ่ได้ยินดอก <laughs> ไป ไปอีหล่า ไป ไป นี่ลูกเพิ่นครับ ยาวอาดลาดครับ หนา หนาแฮงครับลูก ลูกเพศเมียนะครับ นั่นหนาครับ 24,000 เท่านั้น นี่ เบิ่งครับ ตาดหลังกว้างดี กกหางใหญ่ดีครับ เบิ่งครับลูก เนื้อหนังครับ เนื้อหนังมาเต็มครับ ลำท้องเพิ่นเกียขี้เด้อครับเด้อ นอนเกียขี้ครับ 24,000 ครับพี่น้องครับ กินนมโซ่ กินนมดูขนาด ซื้อไปก็อัดหัวอาหารแม่เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ จั่งสิได้อ้วน ลูกก็จั่งสิสมบูรณ์ ตอนนี้ก็สมบูรณ์แล้วล่ะลูกครับ เพี้ยนเอาแม่เพิ่นเนี่ยครับ ลูกกินนมดูครับ โคมนี่ 24,000 งัวลูกแรก พี่ พี่ครับ น่าเลี้ยงครับ ซื้องัวจ่อยไปเฮ็ดให้มันอ้วน ถ้าซื้องัวอ้วนไปมันสิจ่อยครับพี่น้องครับ เฮาต้องไปเฮ็ดให้มันอ้วนเอาครับ ใส่อาหารจักสองสอบสามสอบนี่ โอ้ย แตกพาหญ้าแล้วครับ หลังแม่ครับ 24,000 ครับ งัวลูกแรก สดแฮง ไผกำลังตามหางัวแม่ลูกครับ แม่ใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับ แม่ลำโตยาว เพิ่งได้ลูกตัวเดียวครับ พูนกินนมโซ่เลย โอ้ กินนมดูครับ แนวนี้ต้องเพี้ยนเอาแม่เด้อครับเด้อ ซื้ออาหารมาให้แม่เพิ่นกินแหน่ งัวแม่ลูกก็เริ่มหายาก หลายอยู่ หัดบ่เป็นตาเลี้ยง หาโคมเป็นตาเลี้ยงยากครับ ตอนนี้บ่าวตึงคัดมาให้แล้วครับ โคมนี้สดดี ลูกแรก 24,000 จมูกสีดำ บ่ฉีกบ่แหว่ง งัวนิสัยฮู้ดี เปลี่ยนเคราให้แล้ว ถ้างัวบ่ฮู้คือสิเปลี่ยนเคราบ่ได้ครับ เข้าใกล้บ่ได้เด้ งัวบ่ฮู้ครับ นี่เครานี่บ่าวตึงเปลี่ยนให้แล้ว เปลี่ยนให้แล้วอย่างดี หน้าแม่กะโหนกดี 24,000 งัวลูกแรก สดเป็นสด แม่บ่ทันขึ้นเด้อครับ บ่ทันทับลูก 3-4 เดือน เข้า 4 เดือนได้ คาดว่าอีกบ่โดนคงสิได้ผสมแม่เพิ่นครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับ แดดแก่ๆ ครับ โอ้ย กินนมดีขนาดงัวตัวนี้ ลูกหนาหนาครับ หนาปืดเลยครับลูกครับ นี่สนใจโทรมาเด้อ 24,000 เท่านั้นครับ สนใจโทรมาหาบ่าวตึ๋งได้ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ ปักพิกัดมาเลยครับ นี่ เบิ่งครับ 24,000 งัวลูกแรก เทื่อสิไปหางัวมาได้ครับ 2-3 มื้อมานี่รอหางัวครับ หางัวแม่ลูกเป็นตาเลี้ยงครับ มันก็มีหลายอยู่ดอกครับ แต่ว่ามันหาบ่เป็นตาเอา บ่เป็นตาเลี้ยง ก็เลยคัดมาแหน่ครับ เพราะว่าอาศัยให้เอฟซีไปเลี้ยงต่อครับ นี่เป็นงัวเลี้ยงเด้อ นี่ครับ นี่ ไปเพี้ยนเอาแม่จักหน่อยครับ ลูกนี่อ้วนขนาด หนังหนาขนาด แม่โครงสร้างดี สวงบ่สุดบ่จม นมสี่เต้า กีบเล็บข้อเท้างามดี ปกติดี โอ้นะลูก โอ้ย เต้าขนาดได้ลูก ลูกเต้าขนาด ลูกเต้าขนาด อ้าว สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชมีมาฝากหนึ่งโคมเด้อ สนใจโทรหาบ่าวตึ๋งได้เลย สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับผม